สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาบอกวิธีการทอดไข่ดาวกรอบๆเยิ้มๆให้น่าทานแบบนี้ มาดูกันเลยค่ะ มาดูวิธีที่หนึ่งในการทอดไข่ดาวให้ไข่ขาวกรอบไข่แดงเยิ้มๆแบบง่ายๆกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะที่มีก้นลึกกลมๆแบบนี้ให้น้ำมันร้อนจัดๆมีควันขึ้นเลยนะคะ ค่อยๆเทไข่ใส่ลงไปพยายามให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางจะได้ดูสวยน่าทาน ใช้น้ำมันร้อนๆราดไปที่ไข่ขาวนะคะ จะได้มีความกรอบ เพียงแค่หนึ่งนาทีเราก็จะได้ไข่ดาวน่าทานแบบนี้เลย มาค่ะ มาเทสดูความเยิ้มน่าทานของไข่แดงกัน ถ้าใครชอบไข่ดาวกรอบๆไข่แดงลาวาแบบนี้มาลองทำตามดูนะคะ มาดูวิธีที่สองในการทอดไข่ดาวให้น่าทานกันค่ะ เพียงแค่ตอกไข่ใส่ถ้วยแล้วก็ไปทอดกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนจัดๆจนควันขึ้นเลยค่ะ วิธีนี้เราก็จะตักแยกไข่แดงออกมาไว้ก่อนนะคะ นี่แยกไข่แดงกับไข่ขาวแบบนี้ นำไข่ขาวลงไปทอดค่ะ โอ้โห ฟูขึ้นมาทันทีเลย ตักน้ำมันร้อนๆราดไปทั่วไข่ขาวเลย จะทำให้ไข่ขาวมีความกรอบฟูน่าทานนะคะ ใครชอบไข่ขาวกรอบๆระดับไหนก็จัดได้เลยค่ะ พอไข่ขาวกรอบฟูได้ที่สะใจเราก็ค่อยๆทำให้เป็นรูตรงกลางไข่ขาวนะคะ เพื่อที่จะนำไข่แดงที่เราได้แยกไว้นำลงมาวางตรงกลางได้เลยค่ะ โป๊ะลงไปแบบนี้หูยน่าทานมากๆ สวยแจ่มเลยทุกคน เป็นไข่ดาวระดับนางงามเลยนะคะ สวยน่าทานแบบนี้ ถ้าใครอยากให้ไข่แดงสุกหน่อยก็สามารถราดน้ำมันลงไปบนไข่ได้เลย มาค่ะทุกคนถึงเวลาพิสูจน์ความเยิ้มของไข่ดาวลาวาแล้ว ไม่อยากจะจิ้มเลยค่ะ เพราะว่าทอดวิธีนี้ไข่แดงสวยมากๆเลย โอ้ทุกคน ไข่แดงลาวาเยิ้มออกมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าท่านชอบการทำอาหารเมนูง่ายๆนะคะ มากดติดตามครัวแม่ผึ้งแล้วพบกับเมนูอร่อยๆทุกๆวันเลยจ้า